ล่าสุดมีเหตุการณ์ชวนผวาเกิดขึ้นอีกแล้ว เป็นเหตุไฟไหม้ที่เกิดขึ้นนะคะ วันนี้มีรายละเอียดมาให้ติดตามกันนะคะ คุณผู้ชมต้องบอกว่ามันเป็นเหตุไฟไหม้ที่เกิดขึ้นใกล้กับจุดเดิมที่มีการระเบิดที่เกิดขึ้นช่วงของ สี่ สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ มองเห็นเป็นกลุ่มควันขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นเหนือท้องฟ้าในกรุงเบรุต จุดที่เกิดไฟไหม้นั้นเกิดขึ้นบริเวณสถานที่เก็บน้ำมันและยางในท่าเรือกรุงเบรุตของเลบานอน เมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นค่ะต้นเพลิงก็มาจากจุดที่เป็นโกดังเก็บของนะคะ อยู่บริเวณเขตปลอดภาษีของท่าเรือ โกดังที่ไฟไหม้ขึ้นมานั้น มีข้าวกล่องแล้วก็มีน้ำมันจำนวนกว่า ห้าแสน ลิตร น้ำมันที่ว่านี้เป็นน้ำมันพืชนะคะ แล้วก็เก็บไว้ภายในโกดังแห่งนี้ ซึ่งมีการระบุว่าเสบียงเหล่านี้เป็นของคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศค่ะ ทีมกู้ภัยก็มีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่จากหลายฝ่ายนะคะ เข้าไปดับไฟ โดยมีเฮลิคอปเตอร์บินโปรยน้ำรอบๆบริเวณเพื่อให้ไฟดับให้เร็วที่สุด แหล่งข่าวจากอัลจาซีรานั้นระบุว่าไฟนั้นปะทุขึ้นนอกโซนอันตรายที่อยู่ระหว่างการสอบสวนเหตุระเบิดท่าเรือกรุงเบรุตเมื่อ สี่ สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งโซนนี้เป็นโซนอันตรายหรือโซนแดงเป็นพื้นที่ที่เจ้าหน้าที่เขาอยู่ระหว่างการทำงานกัน มีภารกิจหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบหาสาเหตุของเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้รวมไปถึงการเก็บกวาดซากความเสียหาย เพราะว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเป็นวงกว้างมากเหลือเกินนะคะ ซึ่งสำหรับเหตุไฟไหม้นั้นยังไม่มีรายงานของสาเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ แต่ในเบื้องต้นนั้นจากการรายงานในพื้นที่ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนกันอยู่ ส่วนความเสียหายนั้นไม่มีใครได้รับอันตรายถึงชีวิตนะคะ แต่ว่าผลที่ตามมาที่สื่อมีการรายงานออกมานั่นก็คือจุดที่เกิดไฟไหม้นั้นเป็นจุดที่เก็บเสบียง เป็นข้าวกล่อง เป็นน้ำมันพืชที่ใช้ช่วยเหลือประชาชนจากเหตุระเบิดครั้งก่อน ซึ่งพอมันเกิดระเบิดขึ้นจุดนี้อาจจะเสี่ยงทำให้ปฏิบัติการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมนั้นอาจจะมีปัญหาเกิดเกิดขึ้นตามมานะคะ แล้วก็เสี่ยงที่จะได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง ข้อที่สองก็คือผลเรื่องของสุขภาพของประชาชนนะคะ ซึ่งทางกลุ่ม Greenpeace นะคะ เขาก็ออกมาเตือนให้ประชาชนนั้นป้องกันตัวเองจากไฟที่มันเป็นควันไฟที่เกิดจากยางนะคะ เพราะว่าจุดนั้นมีการเก็บยางแล้วก็เอ่อเป็นน้ำมันหรือว่าสิ่งของต่างๆด้วยนะคะ จะมองเห็นควันไฟสีดำที่ปกคลุมไปทั่วบริเวณ ซึ่งควันไฟสีดำแบบนี้ค่อนข้างที่จะเป็นอันตรายต่อคนถ้าสูดดมเข้าไปโดยตรง ควันนี้เนี่ยทางการก็มีการระบุบอกว่ามีสารอันตรายแล้วก็อาจจะทำให้เกิดมะเร็งได้ในอนาคตถ้ามันเป็นผลพวงในระยะยาวนะคะ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจรวมถึงมลพิษในพื้นที่นับจากนี้ก็คงต้องมีการตรวจสอบกันหลังจากนี้ด้วยนะคะ ซึ่งถ้าดูเหตุไฟไหม้ที่เกิดขึ้นก็ดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ดูเหมือนมีอะไรที่ผิดแผกแตกต่างแต่ว่าสองวันก่อนหน้านี้ก็มีเหตุไฟไหม้เกิดขึ้นที่บริเวณท่าเรือมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะเจ้าหน้าที่ก็สามารถควบคุมเพลิงได้ในระยะเวลาไม่นานนักซึ่งเป็นที่น่าสังเกตว่าในช่วงที่ผ่านมาก็มีเหตุการณ์ที่เลบานอนเจอเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ติดๆกันอย่างก่อนเกิดไฟไหม้ก็มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ไปพบสารแอมโมเนียมไนเตรตหนักประมาณสี่ตันบริเวณท่าเรือด้วยก็คงต้องมีการตรวจสอบหลังจากนี้ว่าสรุปแล้วการเก็บสารอันตรายนั้นทำอยู่บริเวณท่าเรือแล้วเก็บไปหมดหรือไม่อย่างไรนะคะ สำหรับฝันร้ายของเลบานอนย้อนกลับไปอย่างที่ดิฉันได้เล่าให้ฟังว่าเป็นเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นใหญ่ๆสี่สิงหาคมมีเสียงระเบิดดังขึ้นอย่างรุนแรงแล้วก็ความเสียหายครั้งนั้นมีประชาชนกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบคนที่เสียชีวิตคนได้รับผลกระทบอีกเป็นพันคนแล้วก็อีก สามแสน คนที่ไร้ที่อยู่อาศัยนะคะตอนนี้ทางการก็อยู่ระหว่างการสอบสวนสาเหตุทั้งหมดที่เกิดขึ้นเมื่อมีเหตุไฟไหม้เกิดขึ้นขึ้นมาซ้ำอีกก็ทำให้สื่อมีการตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับการจัดการในพื้นที่ซึ่งถือว่าตอนนี้ก็เป็นจุดเกิดเหตุทำไมถึงยังปล่อยให้มีเหตุไฟไหม้และสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ยังนำไปสู่การที่มีการคิดกันต่อว่าเหตุไฟไหม้รอบล่าสุดนี้ใครจะเป็นคนรับผิดชอบนะคะแล้วก็จะต้องมีการตรวจสอบในเชิงลึกว่าจุดที่มีการเก็บสิ่งของต่างๆเนี่ยมีจุดไหนที่มีการเก็บวัตถุอันตรายอีกหรือไม่อย่างไรตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นภารกิจหนักพอสมควรในการที่เลบานอนเจอกับวิกฤตหลายๆเหตุการณ์ซ้ำซ้อนกันในประเทศไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบสาเหตุการระเบิดนำไปสู่การเอ่อเปิดบทเรียนในการที่จะเก็บหรือว่าจัดการกับสารอันตรายนะคะรวมไปถึงวิกฤตในประเทศที่เกิดขึ้นไปพร้อมๆกับการระบาดของโควิด สิบเก้า เหล่านี้คงเป็นสิ่งที่รัฐบาลนั้นคงจะต้องใช้มาตรการที่เข้มงวดมากยิ่งขึ้นแล้วก็ต้องมีมาตรการต่างๆมากยิ่งขึ้นที่จะช่วยให้ประชาชนชาวเลบานอนมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นในการที่เขาเข้ามาจัดการกับสถานการณ์ที่ถือว่าวิกฤตจริงๆในหลายด้านเหมือนกับเป็นศึกรอบด้านที่ลายล้อมกับรัฐบาลเลบานอนเลยก็ว่าได้นะคะคุณแอมคุณวิชาคุณผู้ชมคะ
ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก ค่ะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดการติดตาม เพราะว่าเรายังมีวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกเพียบเลยนะคะ และท่านใดไม่อยากพลาดการติดตามรายการเราแบบสด ๆ สามารถเข้าไปได้ที่ Facebook TNN Live ค่ะ หรือว่าช่องทางอื่น ๆ ก็ง่ายมากแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้เลยค่ะ